โอกับพี่ฟอร์ดไม่ใช่พี่ไอ้
โอ้ยแหลก
กับพี่ฟอร์ดไปไหนกันวะ
โอ้ยมันไปกันแบบหาย
นี่อัดแล้วนะเนี่ย อัดแล้วนะ
เลยมา มาด้วยเลยลูกพ่อ มาไปเลยอ้าว
โอ้ยซันนี่แหลกอ่ะ อัดแล้วนะเนี่ย
เปิดระเบิด
เริ่มเช้าแล้วเว้ย
อัดแล้วนะ
ผู้ซื่อสัตย์
ตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย
อัดแล้วนะบอส
สวัสดีกันด้วยครับตอนนี้คุณกำลังชม
หมามันกัด creeper ปะวะ
อัดไปได้ไม่กี่วิแล้วนะเนี่ย
หมามันกัด creeper วะนบ
มาน้อย
ไม่กัด
มากัน
ไม่ใช่เหรอ
มาไม่ตาย
แล้วไอ้ตัวเขียวมันชื่ออะไรที่มันระเบิดตู้มอะ
creeper
เออนั่นแหละหมามันตายแล้วโดนระเบิดอะ
ถ้าโดนจังถ้าโดนจังๆกันถึงตาย
โอ้จังๆเลย
มันโอ้โหอัด
เต็มหน้าเลย
หน้าหมา
แต่มันยังไม่ตาย
เฮ้ยไปตีทีน่าจะตายนะเว้ย creeper
พี่ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำเสาบ้านทำเสา
ไปไหนวะพี่
เฮ้ย
พวกมันไป
ตบหมา
โกโก้
เออไม่ตบหรอก
ปลูก
เดี๋ยวมันกัด
กลัวเนอะ
เป็นไงสัตว์เรามีคุกกี้แดกแล้วรอก่อน
สองทีมันก็ตายแล้วไอ้สัตว์
หมา
ให้อาหารหมา
หาข้าว แล้วเดี๋ยวผมไปวะเดี๋ยวผมไปหาล่านั้นนะ
อยู่ข้างหลังอ่ะ
ล่าเมล็ด
นั่งก่อนดิ
โอ้ออกมาด้านนอกแม่งไม่แหลกเลย
ไม่ทำเตียงก่อนเหรอ
ให้ต้องให้เนื้อ
ฮะ
วิเจอซอมบี้คุณนึกว่าคน
ว่าไม่ทำเตียงก่อนเหรอ
ทำให้หน่อย
ขนแกะอยู่ไหนขนแกะที่ใส่ไว้ในกล่องนะ
โอเคเฮ้ยเจอเหล็กหน้าบ้านนะพี่
ไม่เป็นไรขุดเลย
ถ้าเจอหมาอีกนี่สร้างกองทัพ
โอ้ยมืดอ่ะกดไฟก่อนเลย
เออเนาะ
บล็อกเดียว
ทำอะไรได้วะเหล็ก
ไฟ
ก็คราฟของ
สัตว์ในนี้จมน้ำตาย
ครับอะไร
คราฟดาบครับที่ขุด
ไก่ยังจมน้ำตายได้
เจอ spider ด้วย
ฆ่ามันดิ
ตรงไหน
spider
กล่องนี้กล่องข้างเตียงเนี่ย
อ๋อของข้างเตียง เย่พวกเรามีคุกกี้แดกแล้ว ต่อไปต้องหาข้าวก่อน เฮ้ยผมมีกระดูกอยู่สองอัน
พี่เอาเมล็ดมาแล้ว
เหรอ มีกี่เมล็ด
ไวไหมล่ะห้า
ไอ้เปิดกล่องไม่ได้ โอเค
อ๋อกูถึงจะดู
เอายังไงเนี่ย
ไม่ได้
เปิดดิ โอเค เปิดแล้วเอาของ มีไม้ไหม
มึงมองหน้ากูทำไมไอ้หมา
อ้าว
พี่เจอหมาอีกตัวหนึ่งพี่
ไม่มีไม้
หมูด้วยว่ะ
เลือกเหรอ
พี่หมูพี่หมู
หมูแล้วไง
หมูนี่น่าจะกัดหมาได้
ไอ้ตบผมทำไมเนี่ย
หมูกัดหมามีด้วยเหรอพี่ เพิ่งรู้เนี่ย
พี่เอาลองหมาไปหมูไปกัดหมาดิเอ้ยไม่ใช่หมาไปกัดหมูดิพี่
โอ้ยหมูหมาจะกล้าเหรอหมูตัวอ้วนจะตาย
ตบดิตบมันเลยตบมันเลย
เป็นอะไรไม่รู้เหมือนหมา มันสติไม่ดี
มัน จ้องกับศัตรู
หมามันช็อก
นี่ไง
เจอ creeper ระเบิดทิ้ง
หมูตายโดนกัดโดนหมากัด
เย้โดนกัดกี่ที
นี่ดูว่าใส่แตงโมดิ
ที
ใส่แตงโม
แตงโม
เหมือนดาบเลย
แล้วหมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
พี่ขุดแล้วนะ วางต่อ
ไปไหนดี
พี่ต้อง
แตงโมจะไม่โต
ไปหาพวกมันกันไหมพวกมันไปนู่นกันหมด
พี่ต้องขุดข้างนี้ด้วยไม่นั้นแตงโมไม่โต
เออใส่แล้วขุดเลย
อุ้ยอุ้ย
จะออกเข้าใหม่กดผิด
ต้องออกไปหาอะไรนะ น้ำใช่ไหม
น้ำทำให้มัน infinity
อยู่ตรงหน้าเลย
บอสเรียกูไร้คน
เสียงซอมบี้อยู่ข้างหลังเลยว่ะ
นั่นไง
พวกพี่ไปไหนกันวะพี่ฟอร์ด
โอ้ยมันไปแบบโอ้โห หลุดโลกแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็ทำฟาร์มในสวน
เอ้า
โหดไหมล่ะ
สร้างบ้านใหม่แล้วเหรอ
โหดไหมล่ะใต้ดินกว้างด้วย
ที่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่ตามมาได้ก็ตามมาเถอะ
ที่ไหน
ใน jungle พี่รู้ป่ะ jungle
อ๋อป่า jungle อ๋อลีโอ
เข้าไปลงแน่นอน
ไปลีโอ อยู่ไหนอยู่ในบ้านป่ะตอนเนี้ย อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวมาหากู
ไปบ้านไปป่า jungle กันดีกว่าไป
พี่ไม่รู้หรอก ไม่เจอหรอกป่า jungle
ลึกลับมากเลยนะ
ลับด้วยแหละ
เราจะไป
ไม่ได้อยู่กันแบบพื้นราบ อยู่ในถ้
หมาตายแล้ว
ำพี่มีกระดูกปะ
ล้อเล่น
ตายเมื่อไหร่กูตีมึงตาย
ล้อเล่นเชื่อด้วยเหรอ พี่มีกระดูกอันนึงไหมพี่เดี๋ยวผมไปหาหมา
เราก็ทำการตักน้ำทำฟาร์มไปเรื่อยๆนะรู้ว่า
ไปเราจะออกเดินทางตามล่าหา
หมาพี่ชอบดันผมเฮ้ย หมาอยู่ในบ้านเลยมันเข้ามุดรูไปแล้วออกไปแล้ว
เฮ้ยไข่ไก่ โอ้โหแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากเลย
ไปป่า jungle พี่
หาไม่เจอหรอกพี่ ผมเจอผมได้
มันอีกแล้ว
ขี้เกียจอัด อันนี้ก็แหลกมากก็ด้วยตัดดีกว่าเจอ